กับนมขึ้น นะครับนมขึ้นที่หรอยที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับวันนี้อยู่กันที่อำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชกับลุงชันพามาเล่เรื่องราวของนมขึ้น นะครับเป็นวิธี ของอาหารพื้นบ้านของเรานะครับที่อำเภอหัวไทรวันนี้ต้องบอกว่ากินนมขึ้นที่ไหนก็ไม่หรอยเท่ากับกินที่หัวไทร นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สี่แยกบางรายนะครับตรงนี้แขบ้านนั่งถิ่นบัวทองกันครับ นู้นแต่แรกนู้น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 บนควายนู้นถาเดียวไอ้เต้านู้นครับ อันเดินทำอะไรนะเต้า ทำอะไรอยู่กับทำอะไรอยู่บนควายอัน
เคี่ยวกี่มัน
เคี่ยวขี้มันเคี่ยวขี้มันทำผือกับ
เอาทำนมขึ้นเนี่ย
อ๋อมาทำน้ำขึ้นนี่ต้องใช้ขี้มันนะ
ใช่ครับ
ขี้มันที่ใช้เป็นขี้มันอะไรกับมันพราว
มันเปล่า
เคี่ยวขี้มันถึงโอ้ยยะถึงเอาขี้มันมันมาใช้มาใช้นาร่มนี้นะ ถึงน้ำมันที่ได้แล้วกับน้ำมันพราว
ก็ใส่ไปมั่ง
แสดงว่าขนมนี้ก็คือใช้น้ำมันพร้าวนะครับไม่ได้ใช้น้ำมันปี๊บหรือว่าน้ำมันปาล์มนะครับทำให้รสชาติของขนมนี้หรอยและก็นิ่มนะครับวันนี้ต้องบอกว่านะครับใครอยากจะกินขนมขึ้น นี่เจ้าของตัวจริงกำลังกวนอยู่ครับ เจเปียวเจเปียวครับ อ่าน้องเปียวครับ
ค่ะ
ขนมนี้นี่ทำมานานแต่ได้แล้วขนมขึ้นนี่
ค่ะ
ทำมาตั้งแต่รุ่นไหนนี่
การทำมาตั้งแต่รุ่นแม่ค่ะ
แม่
ค่ะ
แม่เติ้นยังอยู่ไหม
อยู่
ค่ะ
แม่ชื่อได้ครับ
คือคือปลาไทยค่ะ
บาไทยเออแล้วถึงทีนี้อ่าทำมาตั้งกี่ปีได้แล้วขนมนี้
ค่ะ ประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้นะครับเป็นถือว่าทำกันมานานนะครับวันนี้นะครับไล่คนกล่าวค้านเรื่องราวการขนมขึ้น หัวไส้บ้านเรานะครับต้องบอกว่ากินที่ไหนก็ไม่หรอยเท่ากับกินนมขึ้นหัวไส้ นะครับนมขึ้นนี่จัดเป็นขนมอย่างหนึ่งที่เขาถือว่าอาชายในเรื่องราวของพิธีต่างๆนะครับเป็นเรื่องของการชายนมที่เขามีความเชื่อว่ามีความเจริญรุ่งเรือง นะครับในกิจการนั้นๆนะครับใครจะสั่งจองขนมมากันที่บ้านเจเปียวนะครับไปใช้ในงานพิธีต่างๆจะสั่งแต่งหน้าก็ได้นะครับเป็นรูปตัวอักษรหรือเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านต้องการ นะครับไอ้โรยทั่วเป็นรูปหัวใจก็ได้นะครับแต่วันนี้ลุงชาญพาไป นะครับเปิดร้านโชว์เทคนิคกรุงสาขาปากพนังกับวันนี้สิบสองกุมภานะครับเรืองามยามดีลุงชาญเปิดร้านโชว์เทคนิคกรุงที่ปากนั่งนะครับให้น้องกันน้องจันเจนบริหารกันตรงนั้น นะครับโอเคขอบคุณป้าเปียวเจเปียวนะครับ แม่อุทัยด้วยนะครับแม่อุทัยนะ
ค่ะ
ที่ได้สร้างตำนานเรื่องราวของขนมขึ้นหัวไส้ นะครับเป็นชื่อเสียงของบ้านเราโดยแท้ นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับถ้าอยากสนใจอยากจะสั่ง นมขึ้นหัวไส้นะครับแล่เบอร์โทรกันที่หน้าจอนะครับลุงชาญใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ